เกียรติภูมิผู้เพียรงานการศึกษา ย่อมคงค่าสถิตไว้ ไม่เลือนหาย นามสมชัยก้องศักดิ์ศรี ก้องกำใจ จากไม่คลายเกียรติแห่งรองครองใจคน ใจพ้องศิษย์รักครูอยู่เต็มเปี่ยม ครูบุญเยี่ยมพิทักษ์วงศ์คงเกียรติมั่น เพียรสอนศิษย์เสมือนลูกใจผูกพัน พระคุณนั้นจะแนบจิต ศิษย์ชั่วกาล ตราบยังมีตะวันแจ้งส่องแสงชัด ย่อมทวัดแจ่มแจ้งดังแสงฉาย พราวสว่างอยู่กลางใจ ไม่เสื่อมคลาย สมชื่อเสือย่อมไว้ลายพลายเกียรติงาม ความมานะทั้งมวลล้วนประจักษ์ นามสมศักดิ์สวนสุข สร้างสุขสันต์ จากเริ่มต้นจนปลายทางเพียรสร้างงาน สมคำขานคือคนดีศรีวธ
ครับสามสิบเก้าปีแห่งการรับราชการ ข้าราชการครูนะครับ จากโรงเรียนวชิจากโรงเรียนเวียงสะสู่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการ โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์โรงเรียนปทุมคาและโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ประทับใจ ในอาชีพครู ได้สร้างลูกศิษย์ รุ่นต่อรุ่น แล้วก็ภูมิใจที่ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างปกติสุข เคารพกฎหมายกฎระเบียบของบ้านเมือง นะครับประทับใจในโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ได้ อยู่ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่ในสมัยนั้นเนี่ยนักเรียนที่จบโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ปีละสี่คนนะครับจนปัจจุบันนี้เนี่ย นักเรียนวชิรธรรมสาธิตสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ เป็นที่ยอมรับของ ผู้ปกครองชุมชนใกล้เคียง นะครับก็อยากจะฝาก คุณครูนักเรียนโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียน ที่มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับจาก สังคมทั่วไป ครับอยากให้พวกเราช่วยกัน นะครับดังที่เราพูดไว้เสมอว่าเรารักวชิรธรรมสาธิต นะครับการรักวชิรธรรมสาธิตเราจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมผมภูมิใจใน อาชีพครูและก็ ภูมิใจที่ได้เกษียณที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อบุญเยี่ยมพิทักษ์วงศ์นะคะ เป็นครูมา สามสิบเก้า ปีแล้วค่ะ อยู่โรงเรียนราชเก้าปี และรับราชการ สามสิบ ปีแล้วนะคะ และย้ายมาโรงเรียนนี้นะคะ สิบเอ็ด ปีค่ะ ที่อยากเป็นครู เพราะว่าครูเป็นเด็กชนบทนะ คนหนึ่งที่เห็นคุณครูก็แต่งตัวสวยๆนะ สอนนักเรียนนะ และก็มีวันหยุดเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยความบันดาลใจก็คืออยากเป็นครู สิ่งที่ย้ายมาโรงเรียนนี้และมีความ นะคะประทับใจก็เพราะว่านะคะเดินทางเข้ามาแล้วมาเจอโรงเรียนนะคะสภาพที่สวยงาม มีเพื่อนร่วมงานที่ดีและเข้าใจกันนะคะและเจอนักเรียนที่นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ และในช่วงที่มาเป็นครูโรงเรียนวชิรธรรม มีความภูมิใจก็คือนะคะนักเรียนนะให้ความเป็นกันเอง และ ให้ความนับถือคุณครูนะคะ สิ่งที่อยากฝากไว้ให้กับนักเรียนโรงเรียนวชิรธรรมนะคะ คืออยากให้นักเรียนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่และอยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุขค่ะ
ผมนายธวัฒน์แจ่มแจ้ง เริ่มปฏิบัติหน้าที่หนึ่งมกราคมสามสามรวมเวลาทั้งหมดสามสิบสองปีสิบเดือน รู้สึกยังไงเกี่ยวกับโรงเรียนวิทยาธรรมสาธิตครับหนึ่งมีเพื่อนพี่น้อง ที่สามัคคีกัน ทำงานดี อยากฝากอะไรกับน้องๆ ต่อจากนี้เป็นต้นไปขอให้น้องๆช่วยกันทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ครับ
ผมนายสมศักดิ์สวนสุข เริ่มเริ่มตั้งแต่เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปีสามเก้าจนถึงปีนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปี กับผมมีความรู้สึก กับโรงเรียนนี้ว่ามันน่าอยู่แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีตั้งแต่ผู้อำนวยการมาทั้งทั้งครูต่างๆก็น่ารักทุกคน กับผม ก็มีความประทับใจ ในการทำงานกับผมก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด บางทีมันก็บกพร่องบ้างนิดหน่อยก็ขออภัยด้วย บางครั้งก็เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีครูที่น่ารักทุกคนแล้วก็ การทำงานเนี่ยเราก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ อยากให้น้องๆอ่ะ ได้คิดถึงว่าเราทำงาน ให้ให้เราที่ดีที่สุดเพราะว่าการทำงานเนี่ยเราเราก็ต้อง มีเบี้ยตอบแทนคือเงินเดือนเราต้องทำงานของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ครับ
ในโอกาสที่ ท่านรองผู้อำนวยการสมชัยก้องศักดิ์ศรี คุณครูบุญเยี่ยมพิทักษ์วงศ์ นักพัฒนา น้าสมศักดิ์สวนสุข น้าธวัชแจ่มแจ้ง ได้เกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ซึ่งได้ปฏิบัติงานร่วมกับทั้งสี่ท่าน อย่างใกล้ชิด ก็ มีความเห็นว่าทั้งสี่ท่านเนี่ย ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยความทุ่มเทเสียสละ ด้วยความ รัก ที่มีต่อโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต เพราะแต่ละท่านเนี่ย ได้ใช้ชีวิตราชการ อยู่ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเนี่ย คนหนึ่งไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี ผลสำเร็จของโรงเรียน วชิรธรรมสาธิต ในปัจจุบัน เกิดจาก ทั้งสี่ท่าน ทุกท่านมีคุณูปการ ต่อโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตอย่างยิ่งใหญ่ ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการ ผมก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของวัดวชิรธรรมสาธิต ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต จงดลบันดาลให้ทั้งสี่ท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ มีความสุข แล้วก็ ขออำนวยพรให้ได้ใช้ชีวิต หลังเกษียณอายุราชการในการพักผ่อน หรือในการ ไปเที่ยว หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ ตัวเองมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็หากมีโอกาสก็ ให้มาเยี่ยมโรงเรียน หรือมาเยี่ยม ครูเก่าๆ ถือว่าเป็นญาติพี่น้องเพื่อนเก่าๆ เพราะว่าท่านได้สร้าง คุณูปการให้กับโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเนี่ย มากมายมหาศาลเกินกว่าที่จะกล่าวถึง ขอบคุณครับ